เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Sengoku Dynasty part ที่ เก้า กันแล้ว อันนี้เราไปเล่นนอกรอบมานะคือค่าชื่อเสียงของเราเนี่ยเกิน สิบสี่ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้มี quest ใหม่มาคือให้เราไปที่โจรินจิไปคุยกับเจ้าอาวาสนะแต่ก่อนจะไปวัดเดี๋ยวเราจะพามาดูหมู่บ้านก่อนเราได้สร้างหมู่บ้านเพิ่มเติมนะตอนนี้คือแบบมีบ้านหลายหลังและประชากรเราเยอะขึ้นมากนี่บ้านเราเต็มไปหมดเลยนะล้อมเป็นวงกลมเลย แล้วก็ตอนนี้บ้านเรามีรั้วแล้วแต่มีรั้วแค่ตรงนี้นะมีรั้วแค่หน้าบ้านอ่ะข้างๆเรายังไม่ได้สร้างเลยคือมันใช้ไม้ไผ่เยอะมาก แล้วก็อันนี้โรงตัดไม้ของเราโรงตัดไม้ที่สองคือตอนนี้รู้สึกว่าโรงตัดไม้มันไม่พอแล้วอะหาไม้ไม่พอนะก็เลยต้องสร้างเพิ่มเดี๋ยวขอดูไม้ก่อนว่าตอนนี้ไม้เราเยอะหรือเปล่าเราน่าจะมีไม้พอสมควรนะ มีไม้เยอะไหม ก็เยอะอยู่นะตอนนี้ก็พอจะเยอะอยู่ไอ้ไม้เนี่ยคือเราจะเก็บไว้สร้างโปรเจกต์พิเศษไงคือโปรเจกต์พิเศษมันยังเหลืออีกหลายที่เลยอะ โปรเจกต์พิเศษที่เรายังสร้างไม่เสร็จก็จะมีอันนี้นะเป็นรูปแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเลยมีห้าที่นะ มีตรงนี้ด้วยเป็นหกแต่จริงๆก็มีบางจุดสร้างเสร็จไปแล้วก็คือตรงเนี้ยสร้างเสร็จไปแล้วแต่เรายังไม่ได้ให้คนงานเนี่ยไปสร้างให้เพราะมันต้องใช้จำนวนคนงานเยอะมากใช้ตั้งห้าหกคนเลยอะแล้วก็มีไอ้พวกนี้ที่เรายังไม่ได้สร้างนะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปวัดเลยละกันนะไปวัดกันดีกว่าอันนี้มันอัปเดตมาใหม่ด้วยนะระหว่างที่เราเล่นนอกรอบมาเนี่ยคือเป็นอัปเดตเรื่องการแบบใช้ชีวิตง่ายขึ้นอะอยากจะบอกว่าตอนนี้มันมี fast travel แล้วด้วยนี่อันนี้สามารถกด warp ได้นะค่า warp ก็จะสิบบาทเราสามารถไปหมู่บ้านต่างๆได้ก็จะมีอิวาซากิกับเซกิเนี่ยคือสะดวกสบายขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้เรา warp ไปเซกิเลยละกันคือจะ warp ไปที่วัดไงแต่ที่วัดมัน warp ไม่ได้เราต้องเดินไปต่ออีกหน่อยหนึ่งโอเคต้องไปทางนี้นะไปไปเดี๋ยวเราวิ่งไป เออระหว่างที่เราไปเล่นนอกรอบมาเนี่ยเราได้ดาบคาตานะมาด้วยนะคือมันมีขายอยู่ในวัดอะแล้วก็เลยซื้อมานี่เล่มนี้เลยคาตานะเรา แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่รู้สึกชอบหอกมากกว่ามันฟันแบบว่ามันมันสู้หมูป่ายากอะ บางทีตีไม่โดนนี่คือแบบปางตายได้เลยนะเราเนี่ยเดี๋ยวเรากินเนื้อก่อนรู้สึกหิวข้าวอันนี้ เรียบร้อย ข้างหน้ามีโจรหรือหมูป่าไหมล่ะอยากลองดาบให้ดูสักหน่อยอ่ะ กวางนี่เลิกคิดที่จะวิ่งฟันเลย <laughs> วิ่งไม่ทันแน่ๆเอ๊ะเหมือนข้างหน้าจะมีหมูป่านะนี่มันอัปเดตมาคือแบบมันมีจุดบอกด้วยว่าหมูป่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหมูป่าจะอยู่ใกล้เราอยู่ไหนเนี่ย ข้างหน้าเหรอทำไมมันเหมือนอยู่รอบตัวเลยอะ หาตัวไม่เจอรู้สึกเสียงมันยังบักบักอยู่นะคือเสียงมันอยู่ไกลแต่เหมือนอยู่ใกล้อะ เสียงอยู่ไกลมากอะเมื่อกี้นี่เดี๋ยวฟันให้ดูหมูป่ามาเลยเอ้ยเอาดาบพัง <laughs> ดาบพังแล้วเหรอเพิ่งใช้ไม่ทันไรพังซะแล้ว เอาหอกก็พังเอาพังหมดตัวเลย อาวุธพังหมดตัวเลยแต่เรายังมีคาตานะอีกเล่มหนึ่งนะอยู่ที่บ้านเดี๋ยวค่อยไปเอาแล้วกัน พังเฉยเลยอุตส่าห์เอามาโชว์ให้ดูข้างหน้านี่ใครอ่ะ เหมือนเราจะเจอผู้ลี้ภัย เราชวนเข้าบ้านเลยดีกว่าสวัสดีครับสนใจไปหมู่บ้านผมหรือเปล่าครับ ตอนนี้คนงานเราเต็มบ้านเลยเนี่ย คนนี้ชื่อซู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 คนนี้มีบ้านที่อยู่ปะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน บ้านเราว่างอยู่แค่ที่เดียวแล้วเนี่ยเราไม่สามารถหาคนเพิ่มได้เลยโอเคนี่ใส่เข้าไปเรียบร้อยคนนี้เก่งอะไรคนที่เราเอามาใหม่มันจะเก่งเรื่องการสร้างนะคนนี้เก่งเรื่องการสร้าง ไว้เจอกันนะไว้เจอกันที่หมู่บ้านไปเนี่ย ตอนนี้คนในหมู่บ้านเราคือต้องการของเยอะมากเลยนะหาแทบไม่ทันเลยเดี๋ยวเราให้ดูเนี่ยอันเนี้ยต้องการอาหารน้ำไฟแล้วก็ต้องมีการซ่อมบำรุงด้วยคือบ้านมันต้องซ่อมด้วยอ่ะไอการซ่อมนี่คือแบบต้องใช้ไม้แล้วก็หินซ่อมแล้วเปลืองไม้มาก ไม้ก็ไม่ค่อยจะมียังต้องใช้อีก อันนี้สะพานที่เราบอกนะที่เราสร้างเสร็จแล้วสร้างเสร็จไปแล้วใช้ไม้โคตรเยอะตอนนี้ก็แค่รอคนในหมู่บ้านเรามาทำงานให้น่าจะประมาณสักสามซีซั่นนะสามฤดู เพราะไอ้ tower ที่เราสร้างเสร็จมันต้องใช้เวลาสามฤดูเลย ใช้เวลาอย่างนาน คือเราต้องไปเล่นนอกรอบหลายวันมากมันแบบสร้างนานมากนะขี้เกียจสร้างมากต้องตัดไม้เองด้วยไงตัดไม้แบบเหนื่อยเลย แต่แรกๆเราก็แบบไม่อยากตัดไม้เท่าไหร่หลังๆนี่คือแบบหายหมดป่าแล้วตอนนี้ โอเคอีกห้าร้อยเมตรใกล้ถึงวัดแล้ว เจ้าอาวาสครับผมขอคุยด้วยหน่อย คุณจะให้ระฆังหมู่บ้านกับผมอีกสักอันได้ไหมอ่ะ ขออีกอันเหรออันที่สองเรายังไม่ได้เอาไปสร้างเลยจะขออีกแล้วเหรอ ได้ไหมได้ระฆังหรือเปล่าอ่ะ ฉันเห็นนะว่างานของนายในหุบเขาเนี่ยมันเบ่งบานขนาดไหนหมายถึงว่ามีประโยชน์ขนาดไหนนะที่เราทำไว้ฉันก็คงจะปฏิเสธนายไม่ได้หรอกนะ โอเคก็เลยให้มานะเหมือนจะได้ชุดมาเมื่อกี้ ขอบคุณมากครับ ได้แล้วใช่ไหม เวทต่อไปของเราคือการเพิ่มค่าชื่อเสียงให้ถึงยี่สิบเอ็ดนะแล้วเราก็ได้ระฆังหมู่บ้านมาเพิ่มด้วยนี่คือสามารถสร้างได้สามหมู่บ้านเลยเหรอแล้วก็เมื่อกี้ได้ชุดมาใหม่ใช่ไหม มันคือบูปินใช่ป่ะเมื่อกี้ที่ได้มาน่าจะเป็นบูปินนะ โอเคแล้วก็ตอนนี้น่าจะสร้างของได้มากขึ้นแล้วไหนดูหน่อยสิ ก็มีบางอย่างล็อกอยู่นะก็คืออันเนี้ย paper maker เนี่ยยังล็อกอยู่เลยแต่ตอนนี้ก็แบบปลดล็อกหลายอย่างแล้ว mining post นี่ปลดล็อกมาแล้ว fishing ก็ปลดล็อกมาแล้วอันนี้เป็นที่ทำกับข้าวใช่ไหมเดี๋ยวต้องลองไปสร้างดูนะพวกนี้แล้วก็ดูพวกเฟอร์นิเจอร์หน่อยเฮ้ยนี่ไงปลดล็อกเรียบร้อยเอาแต่อันนี้ยังไม่ปลดล็อกเลยเตียงยังไม่ได้อีกเหรออยากได้เตียงให้คนในหมู่บ้านแล้วเนี่ยอันนี้เป็นพื้นใช่ไหมเป็นโคมไฟพื้นนะเฟอร์นิเจอร์โรงหลอมนี่ได้หรือยังอ่ะ อ๋อนี่ไงปลดล็อกเรียบร้อยอันนี้น่าจะสร้าง steel ได้นะเออนี่ไงมันเขียนบอกไว้สามารถสร้าง steel ได้ตอนนี้เราก็จะมีของ steel ใช้แล้ว บ้านหลังใหญ่ก็ยังไม่ปลดล็อกนะ น่าจะต้องเวลยี่สิบเอ็ดก่อนไอ้ค่าชื่อเสียงเนี่ย แต่บ้านของเราเฟอร์นิเจอร์เพิ่มมาก็โอเคแหละเดี๋ยวตัวนี้เราแวะมาดูก่อนว่ามีอะไรขายหรือเปล่าอ่ะมีคาตานะไหม อยากจะได้คาตานะอีกสักเล่มอ่ะมีไหม ไอ้ตรงนี้มันมีศาลเจ้ามังกรด้วยเหรอ ซื้อไปไหมหนึ่งร้อยบาทซื้อไปละกันนะเพื่อต้องใช้เพื่อต้องใช้ซื้อหมดอ่ะคือเราซื้อไปทุกอันเลยนะไอ้พวกที่แบบเป็นศาลเจ้าอ่ะอันนี้อาหารนะไม่มีอะไรให้ซื้อ เราต้องการดาบอ่ะคนขายดาบอยู่ไหนเนี่ย คนขายดาบเขาไม่อยู่แถวนี้หรอ นันเบก้าไม่ใช่ เขาอยู่ไหนเนี่ยคนขายดาบคนนี้หรือเปล่าอ่ะ มาดูดาบหน่อยครับ มีดาบมีหอกขายนะซื้อหอกไปไหมแต่ตอนนี้เราสามารถทำเองได้แล้วนี่เออเราทำเองได้แล้วนะไม่จำเป็นต้องซื้อแล้วมั้ง โอเคไม่ต้องซื้อดีกว่านะคือเราแบบมีเหล็กเยอะมากที่บ้านอ่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนต้องวิ่งไกลแล้วเนี่ยเดี๋ยวขุดต่อไม้ไปด้วยอันนี้ ไหนๆเราก็ตัดไว้แล้วขุดไปเลยละกัน ไปเดี๋ยวเราวิ่งกลับบ้านก่อน วิ่งกลับไปที่เซกินะแล้วก็ warp กลับสิบบาท ยอมเสียตังค์สิบบาทดีกว่า จริงๆมันก็มีทางลัดในการกลับบ้านนะ ทางลัดก็คือการกด respawn respawn เนี่ย เกิดใหม่เลย คือมันกลับทันทีเลยนะ กลับไปบ้านเลยเนี่ย เนี่ยคือมันจะกลับมาบ้านตรงนี้เลยไง กลับมาทันทีแต่ไม่รู้มันมันมีผลอะไรหรือเปล่านะ แต่แค่แบบอาหารลด โอเคเรียบร้อยนะ กลับมาบ้านเรียบร้อย กลับอย่างรวดเร็ว แต่ขอไปดูก่อนของใหม่ที่เราสร้างได้ เออรู้สึกว่าจะอยู่ในนี้ใช่ไหมก็โรงเตี๊ยมเราสร้างได้หรือยังอะโรงเตี๊ยม guard tower สร้างได้นะ แต่โรงเตี๊ยมยังสร้างไม่ได้ guard tower นี่จำเป็นไหมอะคือตอนนี้มันก็ไม่มีโจรบุกบ้านแล้วนะ ไม่เคยเจอ ไม่เคยโดนโจรบุกบ้านเลย เดี๋ยวนี้เรามาสร้างไอ้ smithy ก่อน เนี่ยอันนี้ อันนี้มันใหญ่ไหมอะมันใหญ่อะเนี่ย แย่แล้วไง ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วผมจะสร้างยังไงครับ วางไว้ไหนได้บ้างเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้ สงสัยต้องรื้อพวกนี้ออกก่อน รื้อไม้ไว้ตรงนี้ อ่ะ โอเค แล้วก็กล่อง กล่องไว้ที่เดิมก็ได้มั้ง อันนี้มันน่าจะวางได้แล้วนะ วางไปอันนี้ ไว้ตรงนี้ ได้ไหมเนี่ย มันใหญ่มากอะ่ะ ผมขอพื้นที่หน่อยครับ <laughs> วางไม่ได้เหรอ อันนี้ย้ายก่อน พื้นที่มันไม่พอหรือเปล่าเนี่ย มันใหญ่เกินอะเนี่ยมันใหญ่มากเลยอะไม่วางไม่ได้เลย <laughs> มันเตี้ยเนี้ย อันนี้ย้ายได้ไหม อันนี้ก็ย้ายไม่ได้ เอ้ยนี่ไง โอเควางไว้นี่ก่อน วางไว้ชั่วคราวนะ เดี๋ยวจะวางอันนี้ อันนี้เราสามารถวางได้แล้ว เดี๋ยวย้ายไม้ก่อน อยากให้ไม้มาอยู่ตรงนี้มากกว่า ตรงนี้ แล้วก็อันนี้มาวางไว้ตรงนี้ ได้ไหมได้ไหม ไม่วางไม่ได้อะ ทำไมมันวางไม่ได้เราไม่เข้าใจอ๋อหรือว่าต้องแนวยาวเท่านั้น แล้วรู้สึกว่ามันอย่างรกเลยเนี่ย รกมากอันเนี้ย โอเคเดี๋ยวเรามาสร้างกันก่อนต้องใช้ clay ยี่สิบ clay ยี่สิบก้อนมีหรือเปล่า โอเคเรามีนะ มี clay อยู่ แล้วก็ก้อนหินด้วย ก้อนหินไม่มีแล้วเหรอ สงสัยคนงานเราไปใช้ในการซ่อมบำรุงแน่เลยอะหมดเกลี้ยงเลยนะ ก้อนหินเราไม่เหลือเลยเนี่ย แล้วนี่ตกลงจะเอาไงดีเนี่ยมัน <laughs> มันรกทุกอย่างเลยเนี่ย อันนี้ย้ายได้ไหม มันรกมากอะ มันจะแน่นอะไรขนาดนี้เนี่ย ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปหาก้อนหินก่อน โคตรแน่นเลยบ้านเรา แต่ตอนนี้เราก็สามารถสร้างไอ้เตาเผาไว้ข้างนอกได้แล้วอะ เออ อันนี้อะไรอะของใหม่เหรอ อันนี้มันของใหม่มันเนี่ยไม่เคยเห็นเลย แต่ขอดูเตาเผาก่อน จำได้ว่ามันสร้างข้างนอกได้แล้ว เตาเผาเราก็คืออันนี้ เอ้ยไม่ใช่ เตาเผามันอยู่ในนี้สิ อันนี้มันสร้างข้างนอกได้อะ แต่จำไม่ได้ว่าอยู่ในไหนนะ เราจะหาเจอไหมเนี่ยว่าอยู่ไหน อ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้ เนี่ยมันสร้างข้างนอกได้ ถ้างั้นเดี๋ยวเราสร้างไว้ข้างนอกละกันนะ เอาไว้ด้านนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ได้อยู่นะ แล้วก็นี่คงต้องรื้อทิ้งแล้วแหละ ลาก่อน <laughs> ลาก่อนเราต้องรื้อทิ้ง แต่ตอนนี้ไปขุดหินก่อน น่าจะต้องใช้หินจำนวนมาก คนในหมู่บ้านเรามันเอาไปเกลี้ยงเลยไง โอเคเรียบร้อยนะ อันนี้เราไม่ค่อยอยากให้มันวางไว้อย่างนี้เลยมันดูรกมากเลยนะ <laughs> วางไว้อย่างนี้แล้วมันดูรกไงก็ไม่รู้อะ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะ เตาผิงของเราต้องใช้ถ่านแล้วก็ใช้เหล็กในการทำ steel ถ่านกับเหล็กใช่ไหมเหล็กเรามีอยู่แล้วแหละแต่ถ่านเราน่าจะมีน้อยอะ ถ่านเรามีหรือเปล่า คนในหมู่บ้านเรามาเอาไปใช้หมดแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่มีอยู่มีอยู่คนในหมู่บ้านยังใช้ไม่หมด แล้วก็นี้ใส่เข้าไป แล้วตอนนี้ก็รอไปนะให้ได้ steel ออกมา steel สามารถทำอะไรได้บ้างตอนนี้ คาตานะเราทำได้แล้วนะแต่พวกพวกนี้ยังทำไม่ได้เลยอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อจอบจอบยังไม่ได้ใช้หรอกมั้งคือมันใช้ในการทำฟาร์มแต่ตอนนี้ยังไม่มีฟาร์มอ่ะ แล้วก็มีหอกนะหอกสามารถสร้างได้นี่หอกอย่างดีเลยเนี่ย หอกอย่างดีเลย แต่เราน่าจะต้องทำหนังทิ้งไว้อ่ะเดี๋ยวไปทำหนังก่อนละกัน หนังตรงนี้แต่บ้านเริ่มมืดแล้วอ่ะ เราต้องใช้หนังสัตว์ใช้น้ำแล้วก็ใช้เปลือกไม้หนังสัตว์น้ำเปลือกไม้ เอาเปลือกไม้ก่อนเลยมีประโยชน์แล้วตอนนี้เปลือกไม้ตอนนี้เราเอาไว้ขายอย่างเดียวเลยไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะเอาไว้ขายอย่างเดียวเลยแต่ก็พอทำเงินได้อยู่ชิ้นละตั้งสองบาท แล้วก็อันนี้เราต้องใช้น้ำ แล้วก็ต้องใช้หนังสัตว์ใช่ไหมหนังสัตว์ธรรมดา มีเยอะหรือเปล่าหนังสัตว์หมดแล้วหรอมีแค่เจ็ดเองเหรอ อ๋อมันเอาไปทำเป็นไฟแน่เลยคนในหมู่บ้านเราอะ เมื่อหนังหมูป่าเราไปทำฟืนหมดเลยอะคนในหมู่บ้านอะ มันจะเกินไปแล้วนะ คนในหมู่บ้านเรามาทำขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมไม่ยอมใช้ไม้ใช้ไอ้พวกถ่านนี่อะเอาหนังสัตว์มันได้เยอะมันได้ตั้งสิบแต้มเลยอะมันก็ได้เอาไปใช้แน่เลย ทำแบบนี้นี่คือหนังสัตว์หมดบ้านแล้วเนี่ย อันตรายมาก เอาหนังสัตว์ไว้ในหมู่บ้านเนี่ยมันใช้เกลี้ยงเลยคนในหมู่บ้านเรา โอเคอันนี้เอามาใส่ปุ๊บ โอเคได้แค่สี่เหรอ มันจะได้แค่สี่นะทีละสี่ โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว แล้วก็อันนี้ได้หรือยังอ่ะได้ steel หรือยังอ่ะ ขอดูหน่อยสิ ได้สองก้อนแล้วนะ เดี๋ยวมาสร้างหอกก่อนดีกว่าอยากได้หอกมากกว่าต้องใช้ท่อนไม้แล้วก็ใช้หนังสัตว์ ท่อนไม้กับหนังสัตว์หนังสัตว์เรามีหนึ่งไม่พอ หนังสัตว์เราไม่พอสิ เราต้องรอก่อน แล้วก็ใช้ท่อนไม้ท่อนไม้นี้ หนังสัตว์อันนี้รอนานไหม โอเคได้มาแล้วนะไม่ได้มาหกเลยเหรออ๋อแล้วมีอยู่แล้วแน่เลยมีเมื่อก่อนอะมีตั้งแต่แรกอะที่เราแบบทำไปตั้งแต่แรกเลย แล้วก็ตอนนี้เราสามารถทำหอกได้แหละ ต้องการหอกหนึ่งเล่มเอาอันนี้ไม่ได้เหรอต้องค่าชื่อเสียงเวลยี่สิบเอ็ดแน่เลยเราทำได้แค่แบบนี้นะ จบเลย คาตานะ คาตานะทำได้อยู่ใช้ steel เยอะหน่อย เราเข้านอนก่อนดีกว่านะเราให้มันเช้าก่อนเดี๋ยวจะตื่นมาสร้างของเพิ่มแหละของที่ปลดล็อกมาใหม่เนี่ย เฮ้ยใครอยู่ในบ้านเราเนี่ย นี่บ้านนายเหรอเพื่อนบ้านนายอยู่อีกหลังไม่ใช่เหรอ หรือว่าโดนยึดไปแล้วบ้านเรา โดนลูกบ้านยึดไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยมันยืนอยู่บ้านเราเฉยเลย โอเคตื่นเรียบร้อยที่น่าสร้างสุดตอนนี้ก็คือไอ้ mining post นะถ้าเราสร้างมาน่าจะแบบมีหินใช้แบบเยอะมากคิดว่า เราคิดว่าเดี๋ยวเราต้องเอาบ้านออกหลังหนึ่งนะตรงนี้ คือรื้อออกไปหลังหนึ่งตรงนี้แล้วก็ทำเป็นทางเดินเข้าไปข้างในอ่ะ น่าจะได้อยู่อาจจะเป็นหลังนี้นะ ตรงนี้สี่หลังอาจจะเป็นหลังเนี้ยที่เอาออก แล้วก็ตรงนี้เป็นเป็นบ้านใหญ่แทน เป็นเป็นบ้านใหญ่ให้เราอาโกะแล้วก็ซายุริอยู่ด้วยกันนะสองคนนี้เขาอยู่กับเรามานานไงแล้วก็เลยอยากอยากให้มาอยู่ในบ้านเราแต่เดี๋ยวไว้ค่อยจัดทีเดียวแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยจัดทีหลังตอนนี้เรามาสร้างอันนี้ก่อน โอเคเรียบร้อยนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาสร้างเฟอร์นิเจอร์เพิ่มกันก่อน มันต้องมีเฟอร์นิเจอร์มากกว่านี้ เฟอร์นิเจอร์ก็มีแค่อันนี้เองเหรอ มีแค่กล่องเลยนะโอเคถ้างั้นก็สร้างแค่กล่องนี้แหละ โอเคเรียบร้อยแล้วอันนี้ไว้ใช้ทำอะไรอ่ะ อ๋อสามารถสร้างอันนี้ได้ สร้างคามีได้นะก็คือไอ้ศิลาของศาลเจ้าอ่ะ แล้วก็อันนี้คืออะไร stone jar เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้นะ แล้วก็สามารถสร้างอันนี้ได้ด้วยก้อนหินที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆเนี่ย โอเคแล้วก็ไหนดูหน่อยซิว่าจ้างงานได้หรือเปล่าอันนี้อะไรอ่ะมีอะไรสร้างอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ มันบั๊กใช่ไหมเนี่ยมีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ ตอนนี้ก็ว่างแค่สองคนนะ มีแค่ฮานะ ฮานะกับซูซูเนี่ย เราให้คนนี้มาทำละกันฮานะเนี่ย ฮานะสนใจไหมมาทำงานให้เราหน่อย mining post สองอันนี้นะเดี๋ยวเราดูตรงนี้ดีกว่าดูง่ายกว่าเยอะเลย สามารถหาหินให้ได้นะที่งานตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องการก้อนหินเยอะเลย หามาให้หน่อยนะฮานะ แล้วก็อันนี้ใส่ฮานะเข้าไปปุ๊บ โอเคเรียบร้อยนะแต่เราไม่มีที่ขุดเลยอะ <laughs> ที่ขุดหมดบ้านแล้ว เดี๋ยวต้องมาทำที่ขุดให้ก่อน steel เราเอาสักสี่ แล้วก็อันนี้อีกแปด อีกแปดชิ้นเนี่ยนี้ สามารถขุดได้เลยดูแล้วสามสิบเจ็ดก้อนนะ ทีนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องหินเท่าไหร่ เดี๋ยวชิ้นต่อไปที่เราจะมาสร้างก็คืออันนี้ละกันนะเป็น fishing hut เรามาสร้างไว้ริมน้ำเลยเนี่ยจะได้ดูเป็น fishing hut สักหน่อยเป็นที่ตกปลานะอันนี้เป็นแบบกระท่อมตกปลา โอเคเสร็จเรียบร้อยนะ fishing hut ของเรามันดูโล่งไหมเนี่ยทำไมมันดูโล่งจังเลยอะ มันโล่งมากเลยนะใน fishing hut เนี่ยเราว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้ใหม่ดีกว่า เราขอเปลี่ยนเป็นแบบว่าอันนี้ไหมอันนี้โล่งๆเอออันนี้ดีกว่า เฮ้ยถ้าเป็นอันนี้ดีกว่าป่ะ เอ้าทำไมสร้างไม่ได้อะ มันจะไม่ให้สร้างแบบนี้ เอานี่สร้างได้เฉยเลย แต่เมื่อกี้มันสร้างไม่ได้คืออะไร เดี๋ยวตรงนี้เราว่าเราเปลี่ยนเป็นหน้าต่างดีกว่าหน้าต่างใหญ่ แล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็นกำแพงอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยเป็น reinforce โอเคเรียบร้อยนะเดี๋ยวมาดูเฟอร์นิเจอร์กันหน่อยดีกว่ามีหรือเปล่าอ่ะ มันก็มีแค่ที่เก็บอาหารอ่ะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็มีกล่องธรรมดาด้วย กล่องธรรมดาวางไว้ตรงนี้ เราสร้างกองเก็บของไว้เยอะเลยนะ มันจะได้ดูไม่โล่งเกินไป โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวลองจ้างคนงานดูแล้วกัน ตอนนี้เรามีคนงานว่างงานอยู่อะ fishing อันนี้ทำได้สองอย่างนะ ก็คือตากปลาใช่ไหมอันนี้ นี่คือใช้ทำอะไรอะ fishing net อ๋อ นี่มันสามารถสานเป็นเน็ตได้ใช่ไหม แล้วก็มี fishing hut อันนี้ สามารถหาปลาดิบ ไข่มุกแล้วก็หอยให้เราได้นะ หาปลาให้เราได้เลยดูเลยยี่สิบสี่ตัวนะ ไม่ค่อยเยอะมาก แต่ก็ยังดีกว่าหาอะไรไม่ได้ โอเคก็ประมาณนี้ fishing hut เรา หมู่บ้านเราตอนนี้ก็คือแบบเริ่มใหญ่ขึ้นเละ เดี๋ยวรอตอนมีบ้านใหญ่เราจะเจาะบ้านนี้ออกไปนะ แล้วก็ทำทางเดินไปตรงนู้น ทำเป็นทางเดินไปหาไอ้ mining post ของเราอ่ะ อาจจะเพิ่มบ้านมาตรงนี้ด้วยซ้ายขวาอะไรพวกนี้ อนาคตมันต้องมีอะไรสร้างเพิ่มอีกแหละ แล้วก็ตอนนี้มีของที่เรายังไม่ได้สร้างอีกไหม ก็จะมีอันนี้นะ เป็นเหมือนที่ทำอาหารนะอันเนี้ยโคตรใหญ่เลย คิดว่าเดี๋ยวจะเอามาสร้างไว้ตรงนี้นะ ถ้าวางได้นี่คือแบบสวยเลยเนี่ย มันยกสูงด้วย ตรงนี้ก็คือปิดทางหมู่บ้านไปเลย ก็เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่ part หน้าละกันนะ part หน้าเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นนอกรอบจนกว่าค่าชื่อเสียงของเราจะถึงยี่สิบเอ็ดก่อน คือมันจะได้แบบมีอะไรให้สร้างต่อไง โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า ไปนะครับ บ๊ายบาย